อันนี้เป็นฮัลลี่ อันนี้แกง แกงผัก อันนี้ก็จะเป็นพวกตับไก่ตับอะไรเนาะ อันนี้เป็นไส้กรอกซอสเซจผัดใส่พริก น่ากินนะเนี่ย อันนี้เป็นบอก beef vegetable noodle อันนี้พาลัก พาลักแปลว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้ steam vegetable โซนนี้ก็จะเป็นโซนสลัดทั้งหลาย ชาแมนเดอร์ ชีส ขูดเอา อยากได้เท่าไหร่ ขูดเอา น่ากิน น่ากินแต่ยังไม่เจออะไรที่ถูกใจ โซนสไตล์อะ แวะไป
อืม